อ๊อฟสุรพลซุ่มเข้าห้องอัดเพลงใหม่ฮักลาหน้าพระใส ลุยต่อไม่รอแล้วอ๊อฟสุรพลแชมป์หมอลำไอดอลคนแรกของประเทศที่มาแรงเวอร์ร้องลำหมอลำครบเครื่องสุดๆล่าสุดเข้าห้องอัดซิงเกิลหมอลำใหม่ฮักลาหน้าพระใสที่จังหวัดอุบลราชธานีจังหวะเพลงสับมากๆทำนองลำเดินกาฬสินธุ์มีท่อนประหารแน่นอนเนื้อหาเกี่ยวกับหนุ่มรักพังหน้าหลวงพ่อพระใสวัดโพชัยจังหวัดหนองคายคำร้องทำนองอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เฮียหน่อยสุชาติอำนวยการผลิตซึ่งอาจารย์บิ๊กคุมอัดร้องด้วยตัวเองและอาจารย์บิ๊กยังเผยอีกว่าเป็นทำนองลำเดินกาฬสินธุ์งิ้วต่องต้อนเต้ยเดือนห้าลงลำเต้ยธรรมดาครับเพลงนี้อยากให้ทุกคนได้ฟังท่อนประหารอย่างท่อนงิ้วต่องต้อนสับลำเต้ยเดือนห้าหวานสุดยอดเลยครับเป็นเพลงที่สับทำนองเยอะมากร้องยากระดับร้อยครับแต่อ๊อฟสุรพลทำได้แบบเต็มร้อยครับเชื่อว่าหมอลำเพลงนี้อ๊อฟได้โชว์ลีลาศักยภาพเกินร้อยแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารบันเทิงจากที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะคะ